กลุ่มลูกเหลียงตอนแรกตอนเริ่มต้นตอนปี 2547 นะคะ ตอนนั้นที่ภาคใต้เพิ่งจะเริ่มมีเหตุการณ์ บ้านหนึ่งบ้านน่ะก็จะมีเด็ก 3-5 คน ทุกคนช็อกมากอ้าวทำไมตื่นมาพ่อหายไปไหน แล้วอยู่ๆก็มีศพพ่อกลับมาบ้าน พ่อเป็นอะไรทำไมพ่อต้องถูกยิงเด็กๆตั้งคำถามเยอะแยะมากมาย แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เห็นแม่เขาแอบร้องไห้ทุกคืน แต่เขาบอกในขณะที่แม่เขาร้องไห้เขาก็แอบร้องไห้เหมือนกัน ใครที่ทำงานเพื่อส่วนรวมทำงานเพื่อสังคมทำงานในการทำสิ่งดีๆเป็นตัวแทนของการทำความดี ก็มักจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ก็บอกบ้านเราเป็นคนดีไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เป็นคนดีแล้วทำไมต้องตาย ถ้าแบบนี้เราจะทำความดีไปทำไม ก็ถาม นายอำเภอก็ตอบไม่ได้เนาะ มันหมดแล้วอะที่บ้านไม่มีผู้ชายแล้วอะ ไปหมดเลยสับ มันไม่มีสัจจะในหมู่โจรอะมัน โอ้โจรมันทำผู้หญิงนะมันไม่ได้เว้นผู้หญิงนะโจรมันทำผู้หญิงด้วย ทำไมใจร้ายกับครอบครัวฉันขนาดนี้ทำไมต้องทำพี่สาว พี่สาวก็เป็นคนดีเป็นคนดีเป็นคนดีมาก ไม่ศรัทธาในความดีเลยนะตอนพี่สาวถูกยิงอะรู้สึกแบบ มันไม่มีอะไรเหลือแล้วอะเพราะว่า ตอนแรกเราคิดว่าชีวิตครอบครัวเราจะปลอดภัยอะแต่พี่สาวก็ถูกยิงทั้งสองคน หนูทำงานช่วยคนทุกคนแต่ชีวิตครอบครัวหนูไม่เหลือใครเลยหนูไม่อยากจะทำอะไรแล้วตอนนี้ พูดกันเสมอเนาะที่ลูกเหลียงเราพูดเสมอตื่นเช้ามาทุกคนจะขอบคุณ นี่คือพรที่วิเศษของเรามากเลยนะการได้มีชีวิตอยู่ต่อไปวันหนึ่งเนี่ย เป็นอะไรที่วิเศษที่สุดละ เด็กๆก็ตั้งคำถามทุกคนเลยถามพี่ชมพู่ แล้วพี่จะทำยังไงต่อพี่อย่ากลัวนะบอกถ้าพี่กลัวพวกหนูก็จะกลัวมากขึ้นก็บอกชีวิตเรา สำคัญกับน้องมากเลยนะ ไม่มีเราแล้วเขาจะอยู่ยังไง คนเราต้องตายทุกคนเนาะไม่รู้ว่ามันจะตายเมื่อไหร่ทำทุกอย่างเลยอะไรทำได้ทำเต็มที่กับมันทุกวันเลย ที่บ้านลูกเหลียงก็มีหลายโครงการนะคะก็จะมีโครงการพาแม่กลับบ้านเอาลูกมาอยู่กับเราก่อนแล้วแม่ก็ไปทำงานพอแม่กลับมาจากมาเลปีละครั้งอะไรเงี้ยก็จะพาลูกกลับไปบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็กลับมาก็ทำร้านค้าให้เขาตอนนี้เราก็มีรวมกลุ่มทำเย็บผ้าเย็บผ้าคลุมปักจักรแล้วก็เย็บกระเป๋าแล้วก็เย็บผ้าสลงเสร็จแล้วเราก็มีพี่ๆรับออเดอร์ส่งมาเลเซีย ลูกเหลียงเองก็มีน้องดูแลน้อยลงคนอื่นที่ลำบากกว่าเขาก็ได้มาอยู่ลูกเหลียงแทน อีกโครงการก็เป็นโครงการอาหารเยี่ยมบ้านของลูกเหลียงแต่ละอาทิตย์ลูกเหลียงก็ต้องมีชุดข้าวสารเนี่ยเป็นคล้ายๆชุดยังชีพค่ะส่งไปให้ทุกครอบครัวครอบครัวเนี้ยทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ตอนนี้เราก็มีอยู่64ครอบครัวที่เราดูแลทุกคนต้องทำงานทุกคนรายได้มาแล้วก็หักเข้าบัญชี เรามีทุนการศึกษาให้เขาส่วนหนึ่งมันก็ช่วยให้เราเรียนหนังสือได้คือถ้าไม่มีทุกคนนี่เราก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงเพราะว่า มันก็ยากนะที่จะอยู่ที่นั่นแต่ตอนนี้เติบโตเพราะกำลังใจ แล้วก็เลยตอนนี้ลูกเหลียงก็พยายามที่จะเป็นโมเดลให้กับองค์กรอื่นๆที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แบบ ทำงานแบบโปร่งใส ตรวจสอบได้แล้วก็ที่สำคัญทำงานแบบให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด
ค่ะ